ทีเด็ดจ้า พริกจี่หืม หืม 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 มาเด้อครับพี่น้องมื้อนี้อากาศหนาวๆได้ก๋วยเตี๋ยวคือเก่าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เวิร์ด แซ่บๆนำกันคือเก่าพี่น้อง มีหมักพริกจีมากินนำเด้อ โอ้ย อันนี้เป็นหมูกรอบพี่น้องไปทอดเหลือกินแต่มื้อนั้นเนาะ <laughs> ไปทอดแล้วก็มาหั่น หั่นแล้วก็มาใส่เนาะ ทอดให้กรอบอันนี้เป็นพริกหอมเจียวโอ้ย สีเบิดละพี่น้อง ใส่เข้าไป แซ่บๆเผ็ดๆสวงๆ อืม ปาดพี่น้องควันตดๆเลยเนาะฮ้อนๆอากาศเย็นๆมันต้องกินแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้า โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเห็ดมาเต็มถ้วยเลยเนาะ ไปไปพี่น้องไปแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ทีเด็ดจ้า พริกจี่หืม เรียงกันอย่างสีเลยจ้ะ อยู่ดีกับบี้เด้อไปเด้อพี่น้องพร้อมแล้วแซ่บๆน้ำกัน อือหือ หืม หอนๆเด้อ สดน้ำก่อน หืม เวลาพี่น้อง อื้อหือ ครับ อืม ไป ลุยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆมันกันเด้อ อืม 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 พริกจี่พี่น้อง อืม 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 ครับ อืม มีพริกแหย่มากินหลัง ห่อนควนตรวจๆต้องห่อนถึงเพชรได้แบบนี้ ไปพี่น้องแซ่บๆกันจ้า อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำซุปแซ่บๆพี่น้อง ซื้อน้ำซุปมาไว้ตู้เย็นพี่น้อง หิวยามใดค่อยเอามากิน อืม อื้อหือ โอ้ยฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ฮ่าพี่น้อง ฮ้อนยังสิทรมานตัวเองกินเนาะ กินได้ส่ำไหนก็ส่ำนั้นล่ะจ้า น้ำข้นแซ่บๆพี่น้อง ลูกชิ้นหมู อร่อย กรอบก็ หมูกรอบนะ ไปเด้อครับพี่น้อง อิ่มแล้ว ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมและติดตาม เกือบเบิดพี่น้องเอ้ย เอาไปเส้นไหนมุก